สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะ วันอังคารนะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะส่วน เอฟ ซี ท่านไหน ถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบ ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบ ค่ะใจให้เด่นรอบเช้า เจ็ด และ หก นะคะทุกท่านเด่นรอบบ่าย ห้า และ สี่ รอบเช้ามา แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง มาคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ มาตกกลับเนาะพี่น้องเป็นคู่ มาคู่ตัวเด่นแล้วล่ะค่ะทุกคนจะพูดผิดนะคะ รอบบ่ายใจให้ห้าและสี่มาห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์พี่น้องรอบบ่ายมาทั้งห้าและสี่เลยนะคะทุกคนค่ะแต่ว่า คู่ห้าศูนย์กับคู่สี่ศูนย์ใจบ่ได้จับให้เนาะค่ะพี่น้องใจจงมาให้เพิ่นออกนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันเข้าไหมมาเลขเจ็ดนะคะเลขสองหลุดวันนี้มาแต่รอบเช้าเลขรอบบ่ายหลุดนะคะสองมาหลักร้อยค่ะพี่น้อง เอา ไปลุ้นต่อเนาะจ้ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดใจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนเดิมถ้าชอบนะคะ สำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่นอยู่ที่เก้าและแปด เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะเก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งค่ะแปดนะคะแปดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดแปด แปดเจ็ด แปดสี่ค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ รอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้าค่ะทุกคนค่ะ ศูนย์นะคะศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์หกนะคะ เก้านะคะทุกคนเก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าแปด เก้าสาม เก้าห้า เก้าสี่นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะนี่ก็คือคู่ความน่าจะเป็น เอฟ ซี ค่ะวันนี้เก้าเบิ้ลนะคะทุกคนเบิ้ลเก้าเก้านะคะทุกคนค่ะถ้าถ้าชอบก็ตามได้นะคะมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนถ้าถ้าไม่ชอบเบิ้ลเก้าเก้าก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกท่าน มาดูค่ะเก้าแปดศูนย์เก้าคู่ตัวเด่นนะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าเก้า แปดเก้า เก้าแปด แปดศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์กับเก้ารอบบ่าย ศูนย์แปด แปดศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าเก้า เก้าแปด แปดเก้านะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะ ทุกคนหุ้นวันอังคารใจไม่ค่อยไหลดีนะคะทุกคนทุกคนอยากหยุดก็หยุดพักผ่อนได้นะพี่น้องในวันอังคารนะคะทุกคนเวลาหลุดจะหลุดหมดทุกหุ้นเลยที่ใจบางนะคะทุกคนเวลาเข้าก็เข้าหมดทุกหุ้นเหมือนกันนะคะทุกคนสำหรับวันอังคารนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เลขสามและเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นเก้าสามสามเก้า เก้าแปดแปดเก้าติดคู่ตัวเด่นเก้าแปดแปดเก้า แปดนะคะแปดสามสามแปด แปดแปดติดเลขเด่นประจำวันแปดสามสามแปด ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายและสามกับแปดเป็นศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นศูนย์แปดแปดศูนย์ เก้าค่ะเก้าสามสามเก้า เก้าแปดแปดเก้าติดคู่ตัวเด่นเก้าแปดแปดเก้า นะคะทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ ชอบ เอฟ ซี ก็สามารถตามได้นะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เช่นเคย สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ เอฟ ซี คะ ถ้าไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ถ้าชอบตัวเด่นท่านก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคาร ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันมันกันสู่หูทุกคน เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ